เป็นประเด็นเกี่ยวกับการจูบคุณหมอวันนี้เราจะเจาะไปเรื่องของการจูบเลย Kiss
ครับผม
ผลการค้นคว้าพบว่าผู้ชายที่จูบภรรยาตัวเองก่อนไปทำงานตอนเช้าจะมีอายุยืนยาว
จริงๆผมจูบภรรยาตัวเองก็น่าจะอายุยืนยาวแล้วถ้าจูบภรรยาคนอื่นอายุก็น่าจะไม่ยืนยาว
<laughs>
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
หมอโอ๊ตครับ สวัสดีครับหมอโอ๊ต
สวัสดีครับเห็นหน้าพี่ๆครั้งแรก
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอหน้าเจอตากันใช่ไหมฮะเนี่ยโอ้โห
เพิ่งได้เจอเลยจริงๆผมเห็นพี่ๆตลอดเลยครับแต่พี่ๆอาจจะไม่ได้เจอผม
อืม
เห็นแต่ภาพนิ่งอย่างเดียวปกติ
หมออยู่ในใจผมเสมอครับหมออยู่ในใจผมเสมอ
เอ้า
<laughs>
<laughs> อยู่ดีก็อยู่ในใจกันแล้วเว้ย
เอาวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องที่จะมาถามคุณหมอนะครับซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวกับการจูบคุณหมอวันนี้เราจะเจาะไปเรื่องของการจูบเลย Kiss
ครับผม
<laughs>
เรื่องของการจูบกลั้นหายใจเวลาจูบเนี่ยคุณหมอมีผลในเชิงทางการแพทย์ไหมฮะมันเป็นไปได้ไหมที่มนุษย์เราจะจูบกันแล้วขาดใจตายไปเลยเอา
<laughs>
โอ้โหมันลืมหายใจไอ้คำถามนี้ใครคิดขึ้นมาใครเอ๊ะ
ไม่หายใจเข้าเลยเหรอ <laughs>
อ่ะถ้างั้นถามไม่ต้องลึกขนาดนั้นเอาแค่ว่าเวลาจูบเนี่ยต้องกลั้นหายใจหรือว่าต้องหายใจเอ๊ะใครถามอีกวะเนี่ย
<laughs> เชิญครับคุณหมอ
คือจริงๆอะครับช่วงจังหวะที่เราแบบตื่นเต้นหรือช่วงที่เรากำลังลุ้นใช่ไหมเราก็กลั้นหายใจได้หมดครับมัน
อืม อืมอืมอืม
เป็นช่วงหนึ่งอะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้ากลั้นหายใจเนี่ยในเด็กๆเนี่ยจะมีปัญหาบางเด็กบางคนที่กลั้นหายใจแบบยาวๆเนี่ยเขาจะตัวเขียวเพราะเหมือนออกซิเจนเขาไปเลี้ยงไม่พอเขาเรียกว่าเหมือนกับการขาดออกซิเจนชั่วคราวหนึ่งอะเด็กที่กลั้นหายใจอะครับแต่ในผู้ใหญ่เราไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่สามารถกลั้นใจตายได้ครับเพราะปกติคือพอกลั้นใจหรือว่าไม่หายใจอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยคือระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายเรามันก็จะเพิ่มสูงมากออกซิเจนเราน้อยลงมากเนี่ยร่างกายมันก็จะกระตุ้นให้เราหายใจเองครับเพราะฉะนั้นเราจะกลั้นไม่ได้ฮะไม่มีใครกลั้นใจ
อืม อืมอืมอืม ครับ อืม อืม อืม
อืม
ตายได้แต่ถามว่าตอนจูบเนี่ยกลั้นใจไหมผมว่าอันนี้มันแล้วแต่คนนะคือต้องดูว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะคืออย่างเช่นถ้าเขาแบบว่าไม่มั่นใจในกลิ่นปากตัวเองอย่างนี้ใช่ป่ะแบบจะจูบปุ๊บกลั้นใจดีกว่าเดี๋ยวลมหายใจฉันเหม็นอะไรเงี้ย
อืม เดี๋ยวลมหายใจออก
อืม
โอ้โห
ประมาณอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของตรงนั้นหรือเปล่าฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไป
ผมดันออกแล้วฮะ ครับ
อืม
เคลียร์ช่องปากเรามีฟันผุอะไรไปอุดให้เรียบร้อยทำความสะอาดแปรงฟันบ้วนน้ำยา เคี้ยวหมากฝรั่งเนี้ยผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับส่วนกั้นใจไม่กั้นใจอันนี้ผมว่าแล้วแต่เลยฮะ
อืม
ไม่มีผลอะไรฮะ
ครับผม
มันมีแบ่งประเภทในเชิงทางการแพทย์ไหมครับการจูบเนี่ยครับ
ถ้าแบ่งประเภทจริงๆอะครับทางการแพทย์เราไม่ได้มีแบบว่าเหมือนบอกว่าชัดเจนแต่ที่เรารู้จักกันนะครับก็คือเป็นประเภทอย่างที่พี่เผือกพูดไว้เมื่อก่อนหน้านี้ครับว่ามีจูบประเภทไหนบ้างซึ่งถ้าเราพอจะคร่าวๆจริงๆการจูบมันก็จะแบ่งเป็นจูบตามอวัยวะต่างๆใช่ไหมครับกับจูบปากแต่วันนี้เนี่ย
อืม อืม
topic ของเราเนี่ยจะประเด็นคือจูบปากฮะเพราะฉะนั้นจูบปากเนี่ยก็มีหลายระดับอาจจะแบบเขาเรียกว่าเป็น
อืม
lip kiss อย่างเช่นจูบปากเนี่ยแบบอย่างเงี้ยจบอย่างเงี้ย
จุ๊บ
อาๆจุ
อ่
ก็คือเป็นจุ๊บปาก
๊บๆๆอา
า
จุ๊บแบบเด็กๆอย่างเงี้ย
อืม
อา
ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบความรักของ วัยรุ่นเขินๆอายๆหรืออาจจะแบบ คบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
Puppy Love
แล้วก็ใช้เวลาที่จะแสดงความรักตรงนี้ไม่ยาวนานมากอย่างเช่นจุ๊บก่อนออกไปทำงานจุ๊บหลังจากกลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นแบบการจุ๊บที่แบบสดใสสดใสหน่อย
อืม
แต่ถ้าให้ดูดดื่มขึ้นก็จะเป็นแบบจุ๊บที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็น lip tease kiss ก็คือเหมือนกับประมาณว่าเข้าไปลิ้มลองรสชาติในปากหน่อยนึงอะไรเงี้ยเสียวซ่านแบบวาบวิวขึ้นมานิดนึงขนลุกขนชันนิดนึงอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งการจูบที่แบบเขาเรียกว่าเม้มปากขบปากเนาะ
อืม
nip kiss ก็คือแบบประมาณว่าแบบกัดขบปาก
อืมไม่มีฝีปากครับ
หมั่นเคี้ยวอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ ทำให้เกิดความแบบเคลิบเคลิ้มแบบอีกระดับหนึ่งก็แล้วแต่คนเหมือนกัน
อืม
แต่ที่พี่เผือกพูดเมื่อกี้เนี่ยที่น่าจะ ทำให้เกิดการติดโรคหลายๆได้เนี่ยก็คือจูบแบบ deep kiss หรือว่าจูบแบบ French kiss ที่เป็นแบบจูบแบบฝ
Deep Kiss
ดูดดื่ม
รั่งเศสอะครับมันจะมีหลาย
อืม
อืม
ชื่อเลย tongue kiss ก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกระบวนการจูบตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราจูบเนี้ยก็มีการแบบใช้ลิ้นเข้าไปด้วย
อืม อืม
แล้วก็
อืม
ใช้ลิ้นตวัด อย่างเงี้ยครับลิ้นนะครับ
ว้าว
ไม่ทันขออีก
ซึ่ง
อ้าวทุกคนปฏิบัติตามคุณหมอเร็วทุกคน
ทีได้ไหมครับคุณหมอ
ลิ้นก็แปลกดีนะฮะมันไม่ได้มีกระดูกไม่ได้อะไรแข็งเลยฮะแต่สามารถที่จะเปิดปากคนได้ฮะไม่ใช่
อืม
โหตกใจ
แค่เงินครับที่เปิดปากคน
อืม
ตกใจเลย
ได้ลิ้นก็เปิดปากคนได้
<laughs> นึกว่าไปทางยกใช่ไหมนึกไปทางยก
เออเออลิ้นเนี่ยมันแข็งแรงเลยนะโอ้แต่ลอยเลยลอย
ไป100 โลยังร้อยเลย
เมื่อเปิดปากเสร็จปุ๊บก็ดันเข้าไปใช่ไหมครับก็สัมผัสกันอย่างเงี้ยมีการแบบแลกลิ้นแลกน้ำลายกันอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
อืม
ความรักหรือว่าเป็นการแสดงออกความรักการจูบที่แบบค่อนข้างที่จะมีสัมพันธ์ระยะหนึ่งหน่อย คือมีความผูกพันกันระยะหนึ่งอะครับคือไม่ได้แบบว่าเจอหน้ากันครั้งแรกเงี้ยแล้วก็จูบแบบ
อืม
deep kiss เลยไม่ใช่ฮะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีการแบบว่าสัมผัสสารคัดหลั่งซึ่งกันและกันครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะ
อืม
ติดโรคบางโรคได้เหมือนกันครับผม
อาแล้วเราควรลืมตาหรือว่าหลับตาเวลาจูบอะ
อื ม
<chuckles>
อ่า
แต่ละคำถาม
แล้วแต่สะดวกครับ
หลักทางการแพทย์เขามีบอกไหมอะคุณหมอ
คือจริงๆอะครับมันเป็นกลไกปกติครับมันเป็น normal reflex ของร่างกายครับที่เมื่อมีอะไรเข้าใกล้หรือว่าไปสะกิดเหมือนขนตาเข้าใกล้ตาเนี่ยเราจะหลับตาอยู่แล้วครับเพื่อป้องกันไม่ให้แบบเกิดอันตรายกับดวงตาของเราแต่ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเกิดจากการที่แบบว่าพอเข้าใกล้อย่างเงี้ยเราก็
อือๆๆๆๆ อืม
หลับตาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่หรือว่ามันอาจจะเป็นอีกการแสดงออกทางอารมณ์หนึ่งที่บอกว่าเคลิ้มนะฉันฟินเงี้ยหลับตาเงี้ยจะเปิดตาก็ได้ฮะแต่ผมมองว่ามันคงไม่โรแมนติกใช่ไหมจูบกันแล้วก็แบบ
อืมๆ
มอง
<laughs>
น่าจะไม่โรแมนติกฮะคือแบบมองกันเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็เขินเราก็เขินใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช
ผม่ว่าแล้วแต่สะดวกเหมือนกันอย่างที่พี่อาร์ตบอกครับ
แล้วที่เมื่อกี้คุณหมอว่าการจูบนี่มันมีการเสี่ยงติดโรคได้อะเรามาบอกกันไปเลยว่า
อืม
เผื่อมีวัยรุ่นที่เขานัดแนะกันแล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะลอง First Kiss กันนะเราจะมีจูบแรกกันนะคุณหมออยากจะเตือนอะไรวัยรุ่นบ้างว่ามันเสี่ยงติดโรคอะไรได้บ้างครับ
คือจริงๆอ่ะผมมองว่าอันนี้ผมรวมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะดูดดื่มไม่ดูดดื่มเนี่ยคือมีโอกาสติด
อืมๆโอเค
ครับ
ได้หมดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสัมผัสเนี่ย ไม่ว่าจะจูบนิดนึงเอาลิ้นเข้าไปแตะนู่นนี่นั่นหรือว่าแลกลิ้นกันเนี่ยก็มีโอกาสนะครับคือผมจะแบ่งเป็น3กรณีเลยคือไวรัสแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราในตัวของไวรัสเนี่ยคือตัวที่เราตอนนี้เลยที่เราระวังมากๆเลยก็คือตัวโคโรนาไวรัสใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ก็คือ
อืม
ใช่
ตัวที่ทำให้เกิดโควิด -19 นี่แหละไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าจูบเนี่ยถ้าเขาเป็นเนี่ยแล้วเราไปจูบเนี่ยมีโอกาสติดครับตัวนี้เนี่ยมันติดผ่านสารคัดหลั่งอยู่แล้วซึ่งปกติเราจะเห็นว่าคนที่ติดส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยได้จูบใครหรอกก็ยังติดได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆแบบนัดเจอหรืออะไรเงี้ยหรือเจอกันครั้งแรกเนี่ย
อืม อืม อืม
<coughs> อาจจะต้องเลี่ยงก่อนนอกจากพวกโคโรนาไวรัสแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกไวรัสตัวอื่นอย่างเช่นตัว EBV Epstein-Barr ไวรัสซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการไข้เหมือนเป็นพวกไข้หวัดอะครับ
ไข้หวัดนะครับ
ซึ่งคนไข้จะมาด้วยแบบมีไข้เหมือนหวัดเลยไอเจ็บคอมีน้ำมูกอะไรเงี้ยตัวร้อนเนี่ยแล้วก็ต่อม
อืมๆ
ครับ
น้ำเหลืองที่คอเนี่ยจะโตฮะ
อืม
ซึ่งต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอโตปุ๊บเนี่ยบางครั้งเราไม่ทันสังเกตหรอกว่าคือถ้าไม่ได้เป็นหมอบางครั้งเราก็ไม่ได้สังเกตหรือว่าเราตรวจไม่เป็นเราจับไม่เป็นเนี่ยเราไม่รู้ว่าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจูบปุ๊บเนี่ยมีการถ่ายเชื้อของ Epstein-Barr ไวรัสเนี่ยมาให้กับอีกคนนึงได้เลยซึ่งอีกคนก็จะติดเชื้อเหมือนกันนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยฝรั่งเขาก็เรียกกันว่าเป็น
อ๋อเหรอ อืม
Kiss disease อะครับเป็นโรคที่เกิดจากการจูบแล้วก็นอกจาก Epstein-Barr ก็มีหวัดธรรมดาเนี่ยก็ติดได้ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปจูบเขาเนี่ยแน่นอนอะดีโนไวรัสเนี่ยก็ติดได้ส่วนไวรัสตับอักเสบ
อืม อืม
A อันนี้ก็ติดได้ครับผ่านการจูบตอนสมัยเรียนเราจะรู้เลยว่าเขาบอกว่าเอ๊ะอย่ากินน้ำแก้วเดียวกันอย่ากินเหล้าแก้วเดียวกันอย่ากินช้อนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยให้ใช้ช้อนกลางให้ใช้แก้วของใครของคนนั้นไปเลยเ
อืม
ครับ
พราะว่าไอ้ไวรัสตับอักเสบ A เนี่ยมันเกิดการติดระหว่างซดแก้วน้ำกันเนี่ยได้ด้วยนะครับซึ่งไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยส่วนใหญ่มักจะทำให้เกิดตับแข็งและเป็นมะเร็งตับในอนาคตข้างหน้า
อืม
อืม
แต่เราเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยช่องทางในการที่จะถ่ายทอดเชื้อตรงไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยมันผ่านการมีเซ็กผ่านการถ่ายเลือดผ่านการอาจจะแบบมีการใช้สารเสพติดใช้เข็มฉีดยาที่ร่วมกันอะไรเงี้ยครับหรือว่าการ
อืม
อืม
มารดาคลอดบุตรอะไรเงี้ยมันก็ผ่านทางเลือดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยเราสามารถตรวจหาภูมิได้ครับว่าที่เราเคยฉีดตอนเด็กมีภูมิหรือยังตรวจได้ที่เพาส์ครับ
อืม
ขายของให้พี่เป้นิดนึง
อ
ไปเช็ค
นะครับ
า
ได้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ก็ ถ้าไม่มีภูมิเนี่ยเราฉีดกระตุ้นได้ครับฉีดกระตุ้นได้เมื่อเราฉีดกระตุ้นแล้วถ้าเรามีภูมิแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เป็นพวกไวรัสตับอักเสบ
ครับ
B นะครับส่วนไวรัสตับอักเสบ
อืม
C เนี่ยต้องตรวจฮะยังไม่มีวัคซีนนะครับก็ตรวจได้
ครับ
อืม
มีเซ็กมีอะไรเงี้ยก็ติดได้ก็ไม่ต้องจูบไอ้นั้นนะมีเซ็กก็ติดได้เหมือนกันนะครับก็เราก็จะ
อืม
ตอนนี้มีการปล่อยโทษนะครับหมอมีการปล่อย
เจอเรื่อยๆครับผม
Fake News นะครับลงไปในยูทูบว่าผมเป็นตับบีนะครับ
<chuckles>
ผมขอชี้แจงตรงนี้นะครับว่าเป็นแค่พาหะเป็นแค่พาหะนะครับ
<laughs>
คุณหมอชี้แจงเรื่องพาหะกับเป็นจริงๆให้กับคนที่ฟังได้รับรู้เป็นข้อมูลหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าเป็นพาหะนี่จูบกันติดไหมครับ <chuckles>
คือพาหะเนี่ยคือเรากลัวว่าคนที่เป็นพาหะเนี่ยจะมีโอกาสพัฒนาเป็นแบบตับแข็งเป็นโรคในอนาคตได้ครับแต่ถามว่าจะติด ตอนนี้ไหมคือมันไม่ได้ติดครับมันเขาไม่ได้เป็นโรคเป็นโรค
อืม
<chuckles> เนี่ยเดี๋ยวผมจะฟ้องคุณนะไอ้อาร์ตนะ
<chuckles>
แห
นี่คนบอกจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอพี่เผือกเป็นตับบีเหรอ
อยู่ดีๆจริงเหรอก็เนี่ย แล้วดีนะที่ผมมาเปิดยูทูบอยู่ผมถึงเห็นแชท มึงพิมพ์เงียบๆด้วยพิมพ์ไม่ได้มีเอะมีเอะมีอะพิมพ์เงียบๆปล่อยข่าวลงไปว่าผมเป็นตับบี
ผมเห็นแล้ว ไม่หยิบมาเล่นด้วย
เอออ้าวโอเค
ก็
ครบยังเอ่ยเรื่องของการติด
อ๋อเดี๋ยว ใช่
ครับ
โอเค
ถึงแล้วเพราะอีกตัวหนึ่งที่เกือบลืมไปก็คือตัวเริมพวกงูสวัดอะไรต่างๆเนี่ยครับถ้ามีอาการอยู่เนี่ยก็มีโอกาสติดได้เหมือนกันเพราะว่าพวกนี้เป็นเฮอร์ปีส์ไวรัสเนี่ยคือจริงๆตัวเริมกับงูสวัดเนี่ยเป็นในกลุ่มเฮอร์ปีส์เหมือนกันครับแต่ว่านามสกุลเขาไม่เหมือนกันนะครับเป็น
อืม อืม อืมอืม
herpes simplex กับ
อืม
herpes zoster เพราะฉะนั้นเวลาเราไปถูกเนี่ยสมมติเขามีตุ่มมีเป็นคลัสเตอร์เป็นตุ่มๆๆๆอย่างเงี้ยแล้วเกิดแตกแล้วไปจูบก็แปะมาก็มีโอกาสติดเหมือนกัน
อืม อืม
ส่วนในกลุ่มแบคทีเรียเนี่ยก็ที่เรากลัวๆกันคือพวกแบบพวกซิฟิลิสเนี่ยซิฟิลิสก็ถือเป็น
ครับ อืม
อืม
แบคทีเรียตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะยกตัวอย่างเช่น เขาไปจูบหรือไปทำ oral เนาะไปทำ oral คือเหมือนกับไปร้องเพลงอ่ะหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็รับ
ครับ ไปร้องเพลง
เชื้อมา
อืม
ไมค์ใหญ่ไหมครับหมอ
นะครับเชื้อจากไมโครโฟนเข้าในคออย่างเงี้ย
อืม <chuckles>
ครับครับ
แล้วก็หรือว่าอะไรก็
ครับ
หมอข้ามไปเลยฮะหมอข้ามไปเลยฮะ
แล้วแต่มีอะไรก็แล้วแต่
ครับ
โทษครับโทษครับอ่ะเขาไปร้องเพลงมาเขายังไงต่อฮะ
แล้ว ก็ทีนี้ เมื่อมีเชื้ออยู่เนี่ยมีเชื้ออยู่ในช่องปากเนี่ยครับเวลาที่เขาเนี่ยไปจูบกับคนอื่นต่อเนี่ยก็มีโอกาสที่จะส่งเชื้อหรือว่าเขาไปร้องเพลงกับไมโครโฟนอีกร้านนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะติดไมโครโฟนอีกอันนึงไปได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อีกอันหนึ่ง อืม มันอยู่ได้นานแค่ไหนคุณหมอมันอยู่ในปากเราหรือในคอเราเนี่ยมันมีการ
อยู่ในคอครับอยู่ในคอครับซึ่งไอ้เรื่อง
มันมีการ
แต่
ระยะเวลานี่เดี๋ยว
วิจัยไหมครับมันเออ
แปรงฟันก็ไม่ช่วย
โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่คนไข้ผมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับคือตั้งแต่สมัยจบใหม่ๆแล้วก็คือเหมือนประมาณว่าเอ๊ะเจ็บคอแบบเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคออักเสบตลอดเลยส่องไปกี่ครั้งเจอหนองตลอดเลยไปหาหมอกินยาปฏิชีวนะอย่างเงี้ยทำไมไม่หายสักครั้งสักทีอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม อืม
อืม
ครับ
ก็ปรากฏว่าตรวจดูหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยเอาก้านเป็นก้านสวอปเข้าไปปุ๊บแย่ๆส่งตรวจ
อื มๆๆ
PCR ปุ๊บ เจอมาอย่างเงี้ยเป็น
อืม
ครับ
ซิฟิลิสเป็น gonorrhea เป็นหนองในอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาส
ครับ
แล้วผมขอแถมให้อีกโรคนึงครับโรคที่คนส่วนใหญ่มักจะถามผมเลยคือ
อืม
HIV ครับถามว่า
เออ
อาๆๆ
จู บกับคน HIV ติดไหมตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าในน้ำลายเนี่ยไม่มีเชื้อ
อืม
HIV ครับคือมีก็น้อยมากไม่สามารถที่จะทำให้ติดได้เพราะฉะนั้นคนที่จูบกับคนที่เป็น HIV เนี่ยจะไม่ติดผ่าน
ครับ
อืม
การจูบนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยแต่ถ้ามีแผลอันนี้บอกยากเลยครับสมมุติคนที่มีเชื้อ
อืม
HIV เนี่ยมีเลือดอยู่ในปากแล้วคนคนนี้เป็นแผลร้อนในอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อได้ครับคือ
ครับ
อ่า
สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อตรงนี้คือว่าในน้ำลายครับเชื้อมัน
ครับผมเข้าใจครับหมอ
น้อย จนไม่มีนะครับแต่
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเป็นแผลเนี่ยมันก็อีกกรณีหนึ่งเพราะฉะนั้น
โอเค
ถ้าทางที่ดีเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเราเป็นเนี่ยมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเจอคุณหมอรับประทานยาคือจริงๆมันเป็นเรื่องของวินัยเลยครับถ้ารับประทานยามีวินัยตรงเวลาทุกวันนะครับเชื้อไวรัสในร่างกายเนี่ยมันจะต่ำมากต่ำจนกระทั่งเครื่องเนี่ยมันตรวจไม่เจอครับต่อให้เขามีเซ็กกับคู่เขาจูบกันอะไรเงี้ยจะไม่มีการส่งต่อเชื้อตรงนั้นให้กับคู่
อืม
อืม
เขาครับ
ครับโอเค
โอเค มีเรื่องการเผาผลาญแคลอรี่อะมันช่วยได้ด้วยไหมครับคุณหมอ
คืออย่างนี้ฮะผมยกตัวอย่างว่าชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ยมีเซ็กเนี่ยผู้ชายใช้พลังงานในการมีเซ็กประมาณ100กิโลแคลอรี่เองครับผู้หญิงก็ประมาณ70มันน้อยมากเลยมันน้อย
อืม
อืม
มากๆก็อยู่ที่ประมาณ2แคล5แคลอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันน้อยมากมันเป็นเลขที่น้อยมากๆครับเพราะฉะนั้น
น้อยมากอืม
ผมมองว่าคือใครที่คิดจะลดความอ้วนจากการจูบนี่ผมขอให้ล้มเลิกความคิดนะมันไม่น่าจะ
เอาข้อนี้น่าสนใจครับคุณหมอครับจูบทำให้อายุยืนจริงหรือเปล่าครับผลการค้นคว้าพบว่าผู้ชายที่จูบภรรยาตัวเองก่อนไปทำงานตอนเช้าจะมีอายุยืนยาวมากกว่าชายที่ไม่ได้จูบภรรยามากถึง5ปีครับคุณ
โอ้พายุเข้าครับ
โอ้
หมอเคยได้ยินเรื่องของการค้นคว้าตรงนี้ไหมครับ
จริงๆผมจูบภรรยาตัวเองก็น่าจะอายุยืนยาวแล้วถ้าจูบภรรยาคนอื่นอายุก็น่าจะไม่ยืนยาว
<laughs>
<laughs> อาจจะตายเลยก็ได้นะคือตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของคือจูบมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือถามว่าจูบแล้วทำให้อายุยาวไหมเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นค่อนข้างที่จะบอกยากหน่อยนะคือการจูบหนึ่งครั้งเนี่ยแน่นอนแหละมันต้องใช้พลังงานมันต้องจูบแล้วมันเป็นการกระตุ้นในเรื่องของฮอร์โมนทำให้แบบ
เออ อืม
สมมุติว่าโดปามีนอย่างเงี้ยออกมาโดปามีนออกมาเอพิเนฟรินออกมาออกซิโทซินออกมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้มีความสุขทำให้ผ่อนคลายเหมือนกับคนที่ออกกำลังกายครับออกกำลังกายทุกๆวันปุ๊บ
ครับ ครับ
อีพิเนฟรินออกมาเอนโดฟินออกมาอย่างเงี้ยครับเรียกว่าเอนโดฟินเนาะเอนโดฟินออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมีความสุขปลอดโปร่งแต่ถามว่ามันเป็นตัวหลักๆไหมที่ทำให้เกิดฮอร์โมนตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวหลักๆซะทีเดียวครับแต่ถามว่าฮอร์โมนเหล่านี้มีส่วนช่วยในทางบวกไหมก็มีครับแต่ถามว่าทำให้อายุยืนไหมตรงนี้ผมว่ามัน
อืม อืม
บอกยากวันนี้ถ้ามีใครสักคนถามเราว่าอะไรที่ทำให้คุณอายุยืนอย่างเงี้ยเอาจริงๆเราก็บอกไม่ได้จริงไหมครับว่าอะไรที่ทำให้อายุยืนว่าหลายปัจจัยรวมกันนะครับ
อืม
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ